สบายดีดยผู้ติดตามและผู้ชมทุกทา่านคอยซื้อกับแก้วพมราชื้อนี้จะมาเว้าเรื่องอเป็นยังคนจีนเนาะจึงว่าอยู่ในสาธารณะก็จ้าจึงมักเว้าเสียงดังฮ้อง,งกันเวกวากเวกวากเอาเบิงเเเบ่งแล้วคนลางเฮาเบิ่งแล้วรู้สึกว่าบ่มีมารายาทหรือว่าบบคักบ่งามในหงในตาเว้าดังเนาะื้อนี้จะมาแก้ไข้อขลองใจซึ่งว่าเป็นเพจนึงอันนี้จะเป็นของข้าพเจ้าเอง ซึว่าหูทันจิตซึ่งได้นำเอาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับจิตจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้รับสมนํากันว่าเป็นย้อนยังถ้าแท้มันเป็ยนยังไงจึงเป็นแบบนั้นเนาะอ่าบนันทีสาเหตุหลักๆักเนาะที่ว่าเป็นอย่างคนจีนจึงมากว่าเสียงดังแล้วก็ในสาธารณะนะเขาเบิ่งแล้วมันเฮ็ดโบงามโห,หงามตานะอ่าอันที่หนึ่งเลยกับเรื่องภาษาเนาะ ภาษาเขาอาจจะต่างกับภาษากระเจาเว้าเรื่องเสียงเมื่อเขาได้เรียนรูภาษากระเจาเขาจะเข้าใจตืมเนาะภาษาจีนเป็นภาษาที่มีอักษรที่มีเสียงสูงเสียงดังเนาะเขาต้องได้ออกเสียงแหง้แหงๆมันจึงมันจึงว้าเข้าใจกันแบบคำใกล้ๆเคียงกันซินะมันจะออกเสียงแห้งๆจึงเข้าใจกันได้เป็นคอยเป็นคำคขักงแน่ย้อยนจังสั้นเวลาเว้าเัาจะต้องได้ออกเสียงแหง้ง ภาษามันจึงเข้าใจสื่อสารกันได้มันเป็นอันหนึ่งเป็นย้อนภาษาเนาะสมมุติคือเสียงในภาษาเขามันมีซี่เสียงอาเอ่าอาอาอ่าเป็นบ่เสียงแหงบ้างเองแต่งแหงมันจึงเข้าใจกันเฮาภาษาเขาเขาเป็นคนประเทศอื่นแล้วเฮาเห็นแล้วเฮาจะคิดว่าโอ้กะเจ้าคือว่าว้าแหงแท้แท้เป็นภาษาอญอนภาษานะคือภาษาเฮานี่มันเสียงต่ำกว่าเขาคือเขาเว่าได้สิ้นกันว่าไม่ใช่จังสี่ก็ได้ เขาในโมแมนนะคันสิว่าทำไปใส่มนะีชื่อนาอเลยนะเออมันจะเป็นแบบนี้อันที่หนึ่งเป็นย้อนภาษาเปนนี้อันที่สองมาเบาเรื่องสาธารณะเราเรื่องบอกว่าเป็นโทรศัพท์บอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้ว่าลมกันเปิ้งปังเปิ้งปัง,ปปงหรือว่าเฮ็ดอ,อันนั้นอันนี้ทิมขี้เนื้ออ่าทมน้ำลายปิ้วเปิ้วนี่ยนะย้อนอยังตัวนี้นี่เออตัวนี้นนบมเมนย้อนภาษาแล้วนะตัวนี้นะมันว่าถึงคุณสมบัติอ่าเพราะว่า คนจีนแกนมันมีเมืองที่เจริญลำบากเจริญเนาะให้เข้าใจว่าจีนเป็นแผ่นดินใหญ่แผ่นดินใหญ่แขวนนึ่งของเขานี่เท่ากับประเทศลาวเขาแล้วเนาะความใหญ่นะย้อนจังสั้นแผ่นดินใหญ่แล้วประชากรหลายปบบนี้นึ่งชุดสามตือเดี๋ยวนี้นึ่งชุดสี่ลำบากเดี๋ยวนี้ย้อนจังสั้นมันว่าเรื่องการสิทธสอนกันการควบคุมว่าเรื่องกฎระเบียบว่าวเรื่องขนบธรรมเนียมนี่มันมีหลายตั้งฝ่ายตั้งเอาพอไผ่พอมันบางพวกกระถือศาสนา บางพวกกระบวนนับถือศาสนาอ่ามันจะเป็นแบบนี้ยอกจะัดการควบคุมกันการที่สอนกันทางด้านคุณสมบัติและเบียบกฎหมายขนบธรรมเนียมนี่มันควบคุมกันยากมันมีหลายๆคนหลายๆพวกที่ว่าแบบละเลยนะนมันคนละย์เบางท่อก็ทิมที่งาเนาะอยากทิมก็ทิมเลยหรือว่าอยากกันนะไปกินข้าวกินน้าอยากท่มก็ท่มอยากคาบก็คาบมนี้นะสำหรับประเทศอื่นพวกเขาละถือมันนี่แต่กระเจ้ามันบูถือนะ แต่ว่าเขตที่เป็นในเมืองได้เขตที่เจริญเขตที่คอนมีนะการทึกษาสูงมีวัฒนธรรมเสื่มซึมทางวัฒนธรรมแมนกระเจ้าจะกระเจ้าก็เจ้าบุป,ป็นแบบนั้นอ่ายังมีนักวิชาการเขากา็เขาก็เคยวิเคราะหนะ์เนาะเคยนะหมายความว่าเคยให้คำเห็นนะนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติเขาเทียบว่าอ่า ความสามารถและไอเดียจินตนาการอันอื่นนี่เก่งเทียบทันกับประเทศอื่นได้แต่ว่านักวิชาการจีนเองแนนวาว่าคุณสมบัติของจีนนี่ต่ำหลายคนเนาะเซเลียทั่วไปหลายๆคนคุณสมบัติทีนนบ่บอนดได้ย้อนว่าคนนี้อ่าบอยอันนาส่วนหลายบ่อค่อยเสื้อถือศาสนาเนาะคนยุคหม่เดี๋ยวนี้เราจ,จะเสื้อถือ,อนันกฎหมายหลายกว่ายานจะค่อยเฮ็ดพิดกฎหมายาถ้าบอนดไดมี บอนใดนี่มีอะนกฎหมายควบคุมหรือว่าบอกว่าสถานที่ใดบอกว่าขันเจ้าทีมที้เงีอ่ะหรือเจ้าท่มน้ําลายบอนนี้จะได้เสียเงินแสดงว่าเขาบมเฮ็ดแน่นอนเอออันนั้นเป็นพวกอย่างกฎหมายแต่ว่าพวกที่สื่อศาสนาก็มีเนาะอ่าศาสนาก,กับกฎหมายมันจะมันจึงเป็นอันหนึ่งที่ว่ามายึดในการนในมาเขาว่าเป็นตัวซีนนำพาการก้าวเดินของสังคมเขา เมื่อศาสนาค่อยลดลงคนบุค่อยเสื่อถือมันก็เหตุให้เรื่องจิตสํานึกเนาะมันเป็เรื่องคุณสมบัตินี้ปาบุญคุณโทษรวมปาบุญคุณโทษแล้วก็กิริยามารยาขนุธรรมเนียมมันค่อยๆลดลงคนก็อยากละเลยเดี๋ยวนี้มามันยังเป็นคนยุคใหม่เป็นโลกโซเชียลบพราว่าแต่บ้านเขาเนาะบ้านเขาคล้ายคือคนยุคใหม่อันนี้เด็กน้อยสมัยเดียวนี้ก็บางจําพวกเนาะบางกุ้มก็อาจจะเป็นโลดโผลหรือว่า อยากกระโดดโลดเต้นอยากเห็นอย่างไรเห็ดอยากทิมอย่างไรทิมอยากดึกแก้วดึกโคดกระดึก่กมันจะเป็นลักษณะนั้นแต่เขนนนา,าน่มันหลยมันนี้เนาะเทียบใช้ภาษากรหลายๆมันคุมอะไรมันก็เลยว่าเลยกลายเป็นนิสัยพื้นฐานเลยเ็ดให้ประยชน์แก่ใดมุมใดทั่วในโลกนี่ก็บบมักนะบบมักคนจีนมีคนในหลายประเทศโบมักสถานที่ท่องเที่ยวใดที่ว่าคนจีนไปหลายแขกผิวขาวกับโบไปนี่สิ่งนี้ย่านว่าตัวนั้น มันจึงเป็นแบบนั้นสาเหตุที่ว่าที่ว่าเป็นอยังกระจ้าจึงแตกต่างจากเขาหรือว่ามาบานเขาอยากห้องละห้องอยากทิมละทิมเหตุอันนี้มันลึงเคยเนาะอ่าอีกอันหนึ่งเนาะเรื่องมารยญาติเรื่องกิริยามารยญาทนี่ถือว่าถือว่าเทียบกับประเทศอื่นนี้ยังต่ำหลายอ่าอันนี้เป็นความจริงอันนี้โบเมนโบเมนคอยเป็นคนบอกเนาะเนะมนนักวิชาการของจีนอ่าคอยเคยศึกษาคยยเคยอ่านนาะ ตอนสมัยเฮียน่จีนนะนักวิชาการเขามาเทียบเปรียบเทียบระหว่างคนจีนกับคนญี่ปุ่นนะเขาว่าภาษาจีนเรียกว่าสู้จือนะสู้จือตีหมายความว่าคุณสมบัติพื้นฐานของคนนั้นน่ต่ำนะอย่างต่ำต่ำกวประเทศอื่นบ่มีการยกระดับขึ้นเนียนว่าคนหลายนะผู้ืิอ,อเสือ้อกับเสือ้อผู้บกเสื้อแล้วก็แล้วแบบนี้นะสมมติว่ามีอันใดอันหนึ่งออกมาเป็นวัฒนธรรมสั่งสอนกันออกมา ส่วนหลายเสื้อกฎหมายเนาะกฎหมายนี่ขั้นบุชเลมันยุ่งเลยคอยทึกจับคอยทึกปั๊บใหม่สิเนี่ยข,ยขยาย,ขย่านแต่ปั๊บใหมนะ่เนาะเออย้อนจังสั้นอ่าคอยจึงให้ความเห็นว่าทาวา่าวเฮาทาว่าเฮาบุยักบุยากเห็นแบบนั้นบุยักให้เกิดกรณีแบบว่าเออเห็นเขาฮ้องวงกว,วาวอยไวรือว่าเฮ็ดแนวซึ่งที่มันมีผลสะทนต่อสังคมเฮ้าอิบานเฮานะ่ะอ่าบ้านเฮานี่ต้องควบคุมเนาะต้องมีกฎระเบียบจะเจน บอกว่าเป็นสถานที่พักพาอาศัยสถานที่ท่องเที่ยวคิดว่าน่าจะดีทาว่าพวกเขานี่เฮ็ดเฮ็ดป้ายโฆษณาหรือว่าเฮ็ดป้ายซีบอกว่าห้ามทิมคีเง่บอนี้ห้ามใช้เสียงดังหรือว่าเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้เขาและบอกอีกเนาะตืบอีกว่าถ้าบอนใดที่คนจีนไปเที่ยวหรือว่าบอนเทียะเฉพาะซักที่เขามักทิมคิเง่หรือมักเฮ็ดอันนั้นอันนี้แนวโบโจปงงามมันติดป้ายเซฮามแล้วเนาะ ถ้า่าทิมยุบอนนี้หรือว่าเจ้าเฮ็ดอันนั้นนี้ยุบอนนี้ปั๊บใหม่รั้เอันนี้ถือว่าเรียบร้อยนะเขาก็หักษารเบียบได้คือกันยานนะย้อนว่าบ่เห็นบ่มีอันนั้นเขาเลยคิดว่า, ừ, าเออสไตล์แบบบานตัวเองนี่ก็เลยจัดการไปเลยนะนะเฮาควรคำานึงคำานงึงถึงจุดนี้แมนยู่ว่าเฮาดึงดุลน,นักท่องเที่ยวแบบแต่ว่าเรื่องขนธรรมเนียมเฮามันก็ต้องได้หักษาเพื่อว่าส่วนลูกส่วนหลานไปให้หูวว่าเอออันใดเมนลาวเฮาอันใดเมนเขาก็ o, ต้องแยกให้ออก อีกน,นึงแนทางที่ดีนี่ค่อยคิดว่าน่าจะาสนับสนุนให้องค์การท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวลาวแบบว่าเป็นเนอน้บูชัวไกด์นำเที่ยวนะนะบูชัวที่ว่าเบิ้งนาเที่ยวนะควรติดเกี่ยวกับเรื่องที่ที่เข้ามาลาวควรปฏิบัติอย่างดเดเนอย่างแดอย่างแดขนบธรรมเนียมท้องถิ่นบอท่มขี้เหือบอทมน้ําลายคายขียข้โมกบอจะสิ่ออันนี้ควรซีเจงควรนั้นไปเนาะบบเมนเนาะตัวนี้จะบโบเมนเป็น บ่ให้คิดว่าเปลี่ยนการที่ว่าจะเห็นห้กระเจ้าหันบ,บ่พอใจหรือว่าบ่มาเที่ยวลาวบ่เมน่นเมื่อเขาเห็นตัวนั้นเขายิ่งเห็นความสําคัญว่าเออเขามีความแตกต่างเออเขามีเอกลักษณ์ของเขามีวัฒนธรรมอันนั้นมันเป็นการโฆษณาเรื่องเัินารพธรรมเนียมเรื่องวัฒนธรรมคนระเบียบบานเฮาไปในโตบ่ให้ยาเน,นะคนจีบเป็นคนพัฒนาเดี๋ยวนี้คนมีการศึกษาสูงคนรู้จักความเนื่องเกียวา่า เนื่องจากวันยุบานเขาลึงแบบนั้นเขาบ่เคยเห็ดอยู่บ้านเฮองมันก็เลยว่าเขาเขาบ่เห็นเนะบ่เห็นเฮามีระเบียบเยี่ยมันก็เลยเ็ให้เขาว่าบปฏิบัติตามระเบียบบ้านเขาเป็นแบบนั้นครับย้อนจังสั้นว่าเรื่องอ,องค์การท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาบางคนนี่อาจจะบะุค้าบางเธอ,อยังบ่เคยมาเราจากเธอจากซีนีมาเที่ยวนี่เนาะ อ่าบบเคยมา,ลาเลาจากเธออาจจะมีปัญหาเรื่องเข้ามาและเฮตอันอันนี้เนี่ยบันทึกบัตอกอ่าบ้านนี้เขามาเทียบว่าเป็นยังประเทศอื่นเข้ามาหรือว่าแคกยุโรปแคกต่งางชาติผิวขาวคนอื่นเข้ามาเป็นยังเขาหูงจักความเนาะเป็นยังเขาขูงมีระเบียบโบทีมพเงาโบเฮตอันนั้นอันนี้บบเฮตแนวลบกวดนั่นเลบ้านเมืองเขาอ่าสาเหตุย้อนอย่างย้อนว่าพวกนั้นแมนโลกเสรีเนาะเขาเปิดกว้าง แต่ว่าจีนแป็นแผ่นดินหญ่ม่นปิดกันอ่าหมายควาว่าคนภายในประเทศนี่บริออกไปเห็นบอนอื่นจะวอามาเที่ยวนี่บด้เห็นบอนอื่นข้อมูลข่าวสารถูกปิดกัน Facebook ก็ใชซบ่บดนะ้เนาะ o u t u b ไซต์บด้เห็นบ่าจีนนะมันจะเป็นแบบนั้นหมายควาว่าคนก็นอยู่ในอ่ะนะอยู่ในเกอกเออมันก็เลยว่าเห็นแต่บ้านต้องเองลึงในวใดก็ไปใซ้แบบนั้นคนชาติอื่นทึงว่าบบมักจีนอ่าข้อนี้เป็นแมน,นส่วน ถ้าแท้ท,ที่ว่าเป็นอย่างเขาจึงเป็นแบบนั้นอ่าคือเขาว่าว่าคนบบอ,ออกจากบ้านบ่เห็นด้านเดียนไก่เนี่เนาะขันบบไปหาเฮียนบบมีความรู้อ่าก็ขอฝากไห้เท่านี้อขอขอบใจ